สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เกิดวันศุกร์นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปวิดีโอ Random นะคะ สำหรับผู้ที่เปิดมาเจอคลิปนี้นะคะดวงวันศุกร์ของคุณนะคะเกี่ยวกับหน้าที่การงานการเงินของคุณนะคะไอวี่จะอ่านตามไพ่เลยเนอะว่าจะเป็นเช่นไรนะคะผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะช่วงเวลานี้นะคะไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะคะ คุณเกือบแล้วนะคะคุณเกือบที่จะได้หลุดจากบ่วงบัน ภาระที่คุณมีนะคะเพราะว่าไพ่ออกมากลับหัวนะคะไอวี่ก็จะอ่านแบบกลับหัวไปเลยนะคะ ตอนนี้นะคะคุณเหมือนกับว่า มองหาแสงสว่างอยู่นะคะใกล้แล้วนะคะเหมือนกับคุณจะท้อถอยอะไรบางอย่างเนอะแต่ว่าใกล้เข้ามาแล้วนะคะคุณจะได้ไม่ต้องท้อแล้วเนอะ หนทางของคุณนะคะยังมองหาความชัดเจน แสงสว่างอยู่ข้างหน้าใกล้เข้ามาแล้วนะคะตอนแรกเนี้ย คุณน่ะ เหมือนกับคุณน่ะยังวนเวียนนะคะ วนเวียนอยู่ใน ห้วง ขีดจำกัดในด้านการทำงานของคุณน่ะ ยังวนเวียนอยู่นะคะเขาบอกว่าคุณเนี่ย ยังไงก็แล้วแต่นะคะคุณยังมีครอบครัวนะคะ มีเพื่อนฝูงนะคะที่มอบความสุขนะคะให้คุณอยู่นะคะ จิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายของคุณนะคะด้านการทำงานนะคะ จะได้มาแล้วนะคะใกล้จะถึงแล้วนะคะตอนนี้คุณกำลังมองหาจิ๊กซอว์อยู่นะคะจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายนะคะกำลังมาแล้วนะคะพอไพ่ตัวนี้นะคะกลับหัวนะคะ ร้อนไหมคะอากาศเมืองไทยมันร้อนนะคะ บางครั้งยังมองว่าตัวคุณเองนะคะอาจจะได้งานเกี่ยวกับ งานด้าน จิตรกรนะคะ เป็นนักถ่ายรูปก็ได้นะคะ เป็นด้านการดนตรีนะคะ หรืองานท่องเที่ยวนะคะ บางคนอาจจะ เป็นอาจารย์ก็ได้นะคะ นี่นะคะไพ่ออกมาแบบนี้นะคะ คุณเป็นคนที่มีสปิริตนะคะแรงกล้ามากนะคะ ขอให้คุณนะคะเก็บเกี่ยวความฝันของคุณเอาไว้นะคะ พยายามอีกนิดนึงนะคะใกล้แล้วนะคะไพ่ออกมาว่าคุณใกล้จะปลดล็อกตัวเองแล้ว ดีนะคะไพ่ของคุณดีใกล้มากๆ ให้คุณนะคะ ศึกษา วิชานะคะไพ่ออกมาเป็น teacher นะคะหรือว่าจะมีคนมาสอนงานคุณนะคะหรือไม่ก็ งานที่คุณทำอยู่ในเวลานี้นะคะจะต้องเรียนรู้ไปนะคะเรื่อยๆนะคะ ใกล้ปลดล็อกตัวเองแล้วนะคะไพ่บอก มันจะดูเหมือนกับว่า ยากนะคะ งานจะยากแต่ว่าคุณไม่ต้องกลัว คุณน่ะเดินมาไกลมากแล้วคุณเดินจากจุดนี้มาจนถึงตรงเนี้ยเกือบจะได้สำเร็จแล้วนะคะเหมือนกับไพ่ตัวนี้ที่เขาบอกนะคะ คุณมองหาทางอยู่แต่คุณก็เกือบสำเร็จไพ่ออกมาตรงกันจริงๆทุกคน บางคนนะคะถ้าเป็นน้องๆที่นักเรียนนักศึกษาอยู่อะไรเงี้ยก็แบบเครียดๆนะอะไรเงี้ยก็ใกล้ก็เรียนใกล้จบแล้วนี่ พี่ไอวี่ก็มองว่าน้องๆนะคะถ้าเกิดมาดูไพ่นะที่พวกนักศึกษา ก็ยังเรียนก็ใกล้จะจบแล้วนี่อีกนิดเดียวนะคะเนี่ยอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวนะคะความฝันของคุณรออยู่ข้างหน้าแล้วความสำเร็จ การงานของคุณนะคะ ก็จะสำเร็จนะคะในช่วงนี้นะคะที่คุณเข้ามาดูนะและคุณมีความสุขกับเพื่อนฝูงนะคะการงานนะคะการเรียนนะคะอย่าไปเครียดนะคะอย่าไปเครียดมากนะคะหากมีเวลาไพ่บอกว่าให้คุณพักผ่อน ในสิ่งที่นี้ก็หมายถึงว่า entertain ตัวเองนะคะดู YouTube บ้างนะคะ ฟังเพลงนะคะบางคนอาจจะเป็นคนที่ชอบบทเพลงเสียงเพลงก็ได้นะคะ นี่ไงพอบอกพ่อชอบเสียงเพลงเสียงเพลงในจอคอมพิวเตอร์ของไอวี่ก็ดังขึ้นมาทันทีเลยนะคะโอ้ไพ่นี้นะคะ มีใกล้แล้วนะคะก็ ยินดีด้วยนะคะคุณเกิดวันศุกร์นะคะไอวี่ยินดีด้วยนะคะคุณใกล้สำเร็จแล้วนะคะรออีกนิดเดียวนะคะจะปลดล็อกชีวิตตัวเองนะคะด้านการงานแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูนะคะว่าไพ่ Oracle นะคะ อ๋อไม่ใช่ไพ่ Oracle บอกไปแล้วเนาะอันนี้จะเป็นไพ่ทาโร่นะคะไพ่ทาโร่จะบอกคุณว่ายังไงนะคะเรื่องการงานของคุณนะคะช่วยเสริมหน่อยนะคะคนที่เกิดวันศุกร์นะคะการงานนะคะ คุณน่ะตัวคุณเองอ่ะคิดว่าอันนี้ความคิดของคุณนะคะยังคิดว่าโอ้ยงานฉันก็ไม่ค่อยดีเลยอะไรอย่างเงี้ยจะทำยังไงนะคะมืดแปดด้านไปหมดนะคะ บางครั้งก็รู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อนะคะ ไพ่บอกว่าคุณน่ะไม่ต้องท้อไม่ต้องเหนื่อยนะคะคุณมีแบบอะไรที่แบบเหนื่อยท้อมีแผลในใจไม่อยากจะคิดถึงไม่อยากจะอะไรเลยนะคะ บางคนก็แบบว่า ฉันอยากจะหยุดอยู่ตรงเนี้ยไม่อยากขับเคลื่อนตัวเองนะคะอยากจะยืนอยู่เฉยๆนะคะ ไม่จริงนะคะคุณจะยืนอยู่เฉยไม่ได้นะคะเพราะว่าคุณเป็นราชาเหรียญนะคะ King of Pentacles ค่ะ คุณนะถือเหรียญอยู่ในมือนะคะการเงินก็ดีตอนนี้การเงินคุณก็ดี ดีนะคะ ทุกอย่างนะคะมันจะมีการปรับจูนนะคะ คุณจะมีชัยชนะนะคะคือการเงินนะคะหรือการงานนะคะบางคนงานออนไลน์ ก็ดีนะคะบางคนก็ไม่ได้ทำงานออนไลน์นะคะก็ทำงานแบบว่า ทำงานแบบออฟฟิศอะไรธรรมดาอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้มันก็ต้องปรับเปลี่ยนไปแล้ว work from home นักเรียนยังเรียนออนไลน์เลยนะคะการงานคุณก็ต้องก้าวไปพัฒนาไปนะคะ ให้ใช้ ออนไลน์เข้ามาข้องเกี่ยวนะคะรู้จักปรับตัวนะคะเป็นหยินหยางนะคะให้เข้ากันนะคะให้ปรับตัวนะคะให้เข้ากับสถานการณ์นะคะในตอนนี้นะคะคุณ ไพ่บอกให้คุณปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์อย่าหวาดกลัวต่อสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะ คุณน่ะ เป็น ราชินี ดาบด้วยนะคะนี่เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวแล้วก็ต่อสู้ต่อสู้ฝ่าฟันต่ออุปสรรคต่างๆที่คุณมี ไม่ต้องกลัวเลยหนทางยังอยู่ข้างหน้าใกล้แล้วค่ะประตูทางออกของคุณจะเจอแล้วอีกนิดเดียวนะคะไอวี่เชื่อว่านะคะคุณต้องสู้อีกนิดเดียวเท่านั้นนะคะแล้วจะประสบผลสำเร็จนะคะคนที่เกิดวันพุธนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็ อีกแค่นิดเดียวอ่ะจริงๆไพ่ออกมาอีกนิดเดียวมากๆอีกนิดเดียวอ่ะคุณ จะได้ปลดปล่อยแล้วอีกนิดเดียวเองนะคะโอเคคลิปวิดีโอไอวี่นะคะเป็นคลิปวิดีโอ random นะคะถ้าเกิดเปิดมาเจอดวงของคุณนะคะก็ขอให้คุณนะรับไว้นะคะเป็นดวงดีๆเลยนะคะไอวี่ว่าคนที่เกิดวันศุกร์นะคะดวงดีมากนะคะงานการเงินก็ดีนะคะ การงานก็ดีนะคะใกล้ปลดล็อกแล้วนะคะรู้สึกว่าจะมีคนนะคะเข้ามาช่วยเหลือคุณด้วยนะคะ โอเค แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้วีด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะบ๊ายบายไปละค่ะ